สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับแอปพลิเคชันในภาคการเกษตร ว่าแอปพลิเคชันในภาคการเกษตรนั้นมีความสำคัญอย่างไรกับเกษตรกรชาวไทย และแอปพลิเคชันในภาคการเกษตรนั้นช่วยเหลือเกษตรกรไทยในเรื่องอะไร รวมไปถึงแอปพลิเคชันในภาคการเกษตรนั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกๆคนนั้นไปรู้จักเกี่ยวกับแอปพลิเคชันในภาคการเกษตรกันเลยครับ อันดับแรกแอปพลิเคชันในภาคการเกษตรนั้น คือแอปที่ให้ความช่วยเหลือกับเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้การเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการทำการเกษตรในพื้นที่ต่างๆที่มีความแตกต่างกันออกไป เพื่อให้ทราบถึงว่าพื้นที่นั้นเหมาะสมเกี่ยวกับการทำเกษตรในรูปแบบใด และเหล่านั้นยังสามารถนำมาปรับปรุงเกี่ยวกับการทำการเกษตรอย่างไรเพื่อให้ได้ผลผลิตออกมาได้มากที่สุดและมีคุณภาพตรงตามความต้องการของผู้บริโภค ทำไมเราจึงต้องมีแอปพลิเคชันในภาคการเกษตร ก็เพราะเนื่องจากประเทศไทยนั้นเป็นเมืองเกษตรกรรม จึงทำให้เราทราบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยนั้นเป็นพื้นที่การเกษตร จึงทำให้ต้องมีการพัฒนาระบบแอปพลิเคชันในหลายๆเรื่อง และเนื่องจากปัจจุบันนั้น เทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทกับพวกเรามากยิ่งขึ้น จึงทำให้เราต้องมีการปรับตัวนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้เกิดความสะดวกสบายในการลดขั้นตอนในการทำงานโดยผ่านแอปพลิเคชัน นั่นจะเป็นตัวช่วยทำให้การจัดการด้านการทำการเกษตรนั้นเป็นเรื่องที่ง่าย และช่วยเกษตรกรกลายเป็นเกษตรกรยุคใหม่อีกด้วย ต่อไปผมก็จะมาบอกว่าแอปพลิเคชันในภาคการเกษตรนั้นช่วยเหลือเกษตรกรไทยในด้านใดได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นโรคพืชหรือศัตรูพืชที่เป็นปัญหากับพืชทำให้ผลผลิตของพืชนั้นออกมาได้น้อย การวางแผนการจัดการด้านการเกษตรช่วยทำให้เราได้เตรียมความพร้อมกับการทำการเกษตร อันต่อไปก็คือความรู้เกี่ยวกับข้าว ทำให้เราทราบถึงว่าข้าวนั้นมีลักษณะเด่นเป็นอย่างไรของแต่ละสายพันธุ์ รวมไปถึงความเหมาะสมต่อการปลูกพื้นที่แถวๆนั้น ต่อไปก็คือการจัดการด้านทรัพยากรน้ำ ช่วยในเรื่องของการจัดการด้านทรัพยากรน้ำในการทำการเกษตรว่าน้ำเพียงพอไหมต่อพื้นที่นั้นๆ และทำให้ทราบถึงเกี่ยวกับการที่บอกว่าน้ำตรงนั้นมีน้ำพอที่จะทำการเกษตรกับพืชตระกูลใดได้บ้าง และสุดท้ายก็คือความรู้เรื่องดิน เพราะว่าพื้นที่ในแต่ละภาคนั้นมีคุณสมบัติของดินที่แตกต่างกันออกไป และดินนั้นในแต่ละภาคนั้นก็มีผลต่อการปลูกพืชที่แตกต่างกันออกไป ทำให้ผลผลิตของพืชนั้นมีค่าที่แตกต่างกันออกไปอีกด้วย ต่อไปผมก็จะพาทุกๆคนนั้นไปรู้จักเกี่ยวกับแอปพลิเคชันในภาคการเกษตรว่ามีอะไรบ้าง และแต่ละแอปพลิเคชันนั้นมีการทำงานอย่างไร มีหัวใจหลักในการทำงานอย่างไร ที่ช่วยเหลือเกี่ยวกับเกษตรกร และทำให้เกษตรกรนั้นกลายเป็นเกษตรกร สี่จุดศูนย์ ได้ และทำให้เป็นเกษตรกรในยุคใหม่อีกด้วย นี่ก็เป็นบรรดาแอปพลิเคชันในภาคการเกษตรที่เหมาะแก่เกษตรกรชาวไทยที่ทำให้เกษตรกรนั้นเป็นเกษตรกรยุคใหม่และพัฒนากลายเป็นเกษตรกร สี่จุดศูนย์ อีกด้วย อันดับแรกผมก็จะพาทุกๆคนไปรู้จักกับแอปพลิเคชันในภาคการเกษตรนั้นก็คือ Plan for You Plan for You นั้นเป็นแอปพลิเคชันที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคพืชศัตรูพืชทำให้เรานั้นคอยติดตามเกี่ยวกับการระบาดของศัตรูพืชและโรคพืชขึ้นมา เพื่อให้เกษตรกรนั้นเตรียมการรับมือและป้องกันได้ทันเวลา เพื่อที่จะไม่ให้พืชนั้นได้รับผลกระทบจากโรคพืชและศัตรูพืชนั่นเอง สอง ก็คือ FarmBook FarmBook เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับสมุดทะเบียนเกษตรกรดิจิทัล เหมาะสำหรับเกษตรกรไทยเพื่อแจ้งการปลูกพืชทำให้เราทราบการติดตามข่าวสารข้อมูล การขึ้นทะเบียนเกษตรกร การเป็นสมาชิกของครัวเรือน รวมไปถึงทำให้เรานั้นได้ติดตามสิทธิโครงการหรือมาตรการที่เข้ามาช่วยเหลือกับเกษตรกรไทยอีกด้วย ก็คือ Farm Manage Farm Manage นั้นจะเป็นตัวช่วยในการด้านการจัดการเกี่ยวกับเกษตรในรอบด้าน อีกทั้งยังทำให้คุณนั้นเหมือนกับเป็น ซี อี โอ การเกษตรด้วยตัวคุณเองที่ช่วยในเรื่องของการเก็บข้อมูลพื้นที่แปลงการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกอายุแปลงนั้น เพื่อการวางแผนในการเก็บเกี่ยวผลผลิตในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการพยากรณ์อากาศ การจัดการเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายของแต่ละแปลงอีกด้วย สี่ ก็คือ Rice Knowledge Bank เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับระบบพันธุ์ข้าวของไทย ที่กรมการข้าวนั้นได้มีการเผยแพร่ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับพันธุ์ข้าว ผ่านการรับรองของสายพันธุ์ ชนิดของข้าว ประวัติและลักษณะประจำพันธุ์ รวมถึงยังเป็นแอปพลิเคชันที่แนะนำการให้ผลผลิตประมาณต่อไร่ เหมาะกับเกษตรกรที่ปลูกข้าวเป็นแอปพลิเคชันที่ทำให้เกษตรกรนั้นนำไปใช้ประโยชน์ได้มากในด้านการปลูกข้าว และทำให้ข้าวนั้นได้ผลผลิตมากยิ่งขึ้น ห้า ฟาร์มข้าวอัจฉริยะ หรือ Thai Liability เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยทำให้เกษตรกรนั้นมีการวางแผนการปลูกข้าวผ่านโมบายแอปพลิเคชัน ช่วยทำให้เกษตรกรนั้นทราบถึงทุกๆกิจกรรมที่ควรปฏิบัติตามที่กรมการข้าวนั้นได้แจ้งออกมารวมไปถึงต้นทุนในการผลิต และทำให้เกษตรกรนั้นสามารถเข้าถึงองค์ความรู้เกี่ยวกับการปลูก หก ค้นหาทะเบียนแหล่งผลิตพืชคุณภาพ เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยเหลือให้เกษตรกรหรือผู้ใช้งานนั้นค้นหาทะเบียนเกี่ยวกับแหล่งผลิตพืช จี เอ็ม โอ ที่เป็นแหล่งผลิตพืชในด้านอินทรีย์ โดยที่ทำการค้นหาจากรหัสแปลง รหัสใบรับรอง หรือรหัสประชาชน อันดับที่เจ็ดก็คือ ดับเบิลยู เอ็ม เอส ซี เป็นแอปพลิเคชันที่ทำให้เรานั้นสามารถติดตามเกี่ยวกับระบบน้ำของกรมชลประทานในด้านการจัดการเกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูล การนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการบริหารการจัดการน้ำ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณน้ำฝน หรือปริมาณน้ำจากอ่างเก็บน้ำที่รวบรวมจากอัตราการไหลของน้ำในแม่น้ำลำคลอง ซึ่งมีกล้องติดตามสถานการณ์น้ำและส่งต่อข้อมูลให้กับเกษตรกรรู้เกี่ยวกับสภาพน้ำของประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไรทำให้การเกษตรนั้นมีการจัดการด้านทรัพยากรน้ำที่ อันดับที่แปดก็คือปุ๋ยรายแปลง เป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับปุ๋ยที่จะช่วยให้คุณทำการตัดสินใจการจัดการดินตามค่าวิเคราะห์ของดินในแต่ละพื้นที่ แสดงการจัดการเรื่องดิน รวมไปถึงชนิดและปริมาณในการใส่ปุ๋ยในแต่ละแปลง โดยแอปพลิเคชันนี้จะสร้างขึ้นมาก็โดยความเห็นชอบของกรมพัฒนาที่ดิน เพื่อให้ผู้ที่สนใจนั้นนำไปใช้และไปทดลองใช้งานจริงอีกด้วย และอันดับสุดท้ายก็คือกดดูรู้ดิน เป็นแอปพลิเคชันโดยที่มีการเชื่อมโยงผ่านเว็บ Map Service เพื่อแสดงข้อมูลดินและปัญหาของดิน ยังมีข้อมูลที่ตั้งของสถานีที่ดินสำนักงานกรมพัฒนาที่ดินธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ จึงทำให้เกษตรกรนั้นมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องดินนั้นต้องมีการจัดการอย่างไร วันนี้ทุกๆคนที่ได้เข้ามาฟังเกี่ยวกับแอปพลิเคชันในภาคการเกษตรก็คงจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อย ว่าแอปพลิเคชันในภาคเกษตรนั้นมีความสำคัญอย่างไร และเข้ามามีบทบาทกับคนไทยได้อย่างไร และคนไทยนั้นควรจะนำไปพัฒนาอย่างไรต่อไปในเรื่องของการทำการเกษตรสำหรับวันนี้ผมก็มีความรู้มาให้เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ